ถ้าพี่เดาะเปตอง สองร้อย ครั้ง ผมจะเลิกบุหรี่ตลอดชีวิต จัดไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบสี่เอ็ดโอ้ สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามโอ้ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดโอ้แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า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 หนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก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 ้าสองร้อยโอ้ โอเคขอให้น้องเลิกสูบบุหรี่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ